พ่อแม่สังเกตหลายรอบแล้วนะ จะชอบนั่งโซฟาในลักษณะแบบนี้อารมณ์เหมือนลูกเธอเลยไม่รู้เหรอว่ามันปรับนอนได้
มันสบายนี่ล่ะ กดอะไรครับ
ดึงขึ้นมามันมีสลักอยู่
อ๋อ
ใช่ แล้วยืดตัวยืดตัวเอาขาเหยียดนิดนึงมันก็จะเอนไปแบบนี้
โอ้
ตายบ่บานแนวบ่เคยเห็นโอ๊ยตรงส่วนที่ยืดออกมาเขาเรียกว่า recliner นั่งก็ได้เอนก็ได้นอนก็ได้แบบนี้ รู้ไหมว่ารุ่นอะไร รุ่น Foster เป็นรุ่นที่มีขนาด2เมตร20 ก็คือนั่งได้ประมาณ 3-4 คนได้สบายๆเลย
สี่คนไหนอยู่แต่
รุ่นนี้เป็นหนังนำเข้าทั้งหมดเลย และก็เป็นระบบ Pocket Spring รุ่น Foster เนี่ยคือเขาจะทำพนักพิงเอนไปด้านหลังนิดนึง
เพราะว่าก็ต้องยุ่งสิแต่ว่า
เราก็จะนั่งเอนแบบนี้เพื่อผ่อนคลาย โอ้ยอะไรอย่างเงี้ย
เสียง
เป็นจังไหนก่อนเดี๋ยวมันสิบ่ได้ขายได้ของ แม่ก็เลยว่า require อะไรนะ
ฟอสเตอร์ครับ
Foster ขายไปเลย 39,900 ลดราคาไปเลยไปเหลือ 24,900 ออนไลน์ตลอด
โอเค
24 ชั่วโมงอยู่แล้ว
ใช่เนี่ยนั่งแล้วสบายเนี่ยอยากกอดภรรยาก็กอดได้เนี่ย